ครับพี่น้องครับเว้ากันมาพากันไปนะครับคันพี่น้องมีเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับริดสีดวง
อืม
กินยายังกับว่าเศร้ากินยายังกับว่าหาย
อืม
ฝากไว้สำหรับสมุนไพรของใหญ่หนายัน นี่ครับขวดเดียวอายุฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อแล้วก็มีหัวยายพร้อมครับพี่น้องครับค่ะท่านที่มีปัญหาเลี้ยงริดสีดวงทวารโทรหาผมครับ 0862308794 เท่านั้นพี่น้องไว้ใจได้ครับเรื่องอดีตอันหนึงมาติน
ครับ
คำว่าพ่อเพียงนี่
อืม
เจ้าเข้าใจว่าพอเพียงมันคืออหย่าง
คือ ที่แรกผมก็
คนเฮาเนี่ยให้อยู่แบบพ่อเพียงเห็นแบบไหน
นั่นแหละที่แรกผมคิดว่ามัน ที่ผมไปอยู่ที่แรกก็จะอยู่ไฮ่อยู่นาเด้แล้วก็จะปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงวัวคิดว่ามันต้องอยู่แบบนี้แหละแต่จริงๆมันบ่แม่นแค่นั้น
อืม
มันบ่คือมันอยู่ที่การวางตัวกับชีวิตเราเด้
เออ
คือ โตขึ้นมาคนมันจะมีความหวังหลายอยากได้อันนี้อยากได้อันนั้น
ใช่ อ่า
เห็นไหม
อ่า
แล้วปัญหาคือว่าที่บ่มีความพอใจในสิ่งที่เราได้นะ
เออ
มันเด็กน้อยก็ได้จักรยานก็โอ้ขันปันแล้วอยากได้มอเตอร์ไซค์
อืม
ได้มอเตอร์ไซค์ปุ๊บไปเห็นคนขับรถปิกอัพอยากได้คือเพิ่น
อย่างไรคือเพิ่น
รถปิกอัพบ่เอาได้จะเอารถเก๋งงามๆจะเอา four wheel จะเอาอย่างนี้นะ
เออ
มันจะไปเรื่อยๆเด้
เออ
เพราะว่าความต้องการของคน มันคุมยาก
อืมอืม
ได้เท่าใดก็จะบ่พอดอกมีเงิน1,000อยากได้เป็นหมื่นมีเงินหมื่นอยากได้เป็นแสน
อืมอืม
บางครั้ง สิ่งหนึ่งที่เราบ่อยากเฮ็ดคือบ่อยากเบิ่งเจ้าของ
บ่อยากเบิ่งเจ้าของ
เพราะว่า บางคนก็ได้หลายแนวหลายอย่างเดี๋ยว
เออ
มันเราบ่คิดว่ามัน
อันนี้ก็
เราอยากได้คือเพิ่นแต่เราบ่เบิ่งว่าเรามีศักยภาพคือเพิ่นบ่
อืมอืมอืม
เรามีบุญวาสนาคือเพิ่นบ่เรามีความสามารถคือเพิ่นบ่ บางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะบ่มีศักยภาพถึงจะไปถึงจุดนั้น
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเบิ่งเจ้าของให้ออกแล้วก็ขีดเส้นไว้
อืม
ผมเฮ็ดได้ส่ำนี้ผมจะเฮ็ดส่ำนั้น
อืม
บ่แม่นเห็นคนอื่นไปเช่าที่เป็นพันพันไร่แล้วก็ปลูกอ้อยเต็มบ้านเต็มเมืองเราเฮ็ดคือเขาบ่ได้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การ ดำรงชีวิตในขอบเขตของความสามารถของเรา เห็นไหม
คือเฮาต้องฮู้ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ย มันต้องวางขาโครงการไว้ก่อนเด้
อืม
คือมันก็มาเนี่ยคือจังเจ้าว่าเนี่ย ก็ได้อันนี้ได้อยากได้อันนั้นแม่นบ่
อืม
เฮาต้องคิดว่าความสามารถเนี่ยกูสิหาได้บ่เนาะ
นั่นแหละคือปัญหา
กูสิหาได้บ่เนาะแล้วสิ่งที่กูเฮ็ดสะสมมาเนี่ย มันคุ้มกับที่ว่าเฮาสิไปทางหน้าบ่
นั่นแหละคือ
คันหาบ่ได้เขาก็มายึด
เลิกนั่นละ
รถซะหรือยึดที่ซะยึดกิจการซะ
อืม
คือความคิดเฮามันไปไกลแต่ความสามารถการกระทำเฮามันบ่ถึง
แม่นคืออาจจะบ่มีความสามารถอาจจะบ่มีความรู้อาจจะบ่มีประสบการณ์
อืม
แม่นบ่
อืม
คือบางครั้งเราก็ต้องเบรกตัวเองไว้ก่อน
ถูกต้อง
เอาเดี๋ยวก็สำนี้ก็ใครแน่วะเอาสำนี้แหละคือ
คือหมายความว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เฮาอยู่ส่ำนี้ล่ะเฮาก็ส่ำนี้ก่อนแต่ว่าบ่เป็นว่าเซาเฮ็ดเด้
บ่แม่นมานั่งซื่อๆนอนนอนนอนคือหมาเนี่ยนะบ่แม่น
เออ เฮาก็เฮ็ดไปอยู่เรื่อย เฮ็ดไปอยู่เรื่อยแต่มันได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่น
เออ
ความคิด
มันต้องก้าวไป ทีละก้าวเด้บ่มัน กระโดดไปพุ่นเด้ยืมเงินสัก2
แม่น
ล้านจากธกสจากสหกรณ์แล้วก็ลงทุนเฮ็ดในสิ่งที่เราบอกผมเคยเป็นมาแล้ว มาอยู่ผมมาอยู่ประมาณ2-3 ปีอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้
อืมอืมอืม
ก็ถามผู้นี้ถามผู้นั้นเด้ เฮ็ดหยังจึงสิได้เงินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้แล้วก็ผู้นี้ก็ว่าอันนี้ผู้นี้ก็ว่าอันนั้นผู้นั้นก็ว่าอันนั้นมีผู้นึงบอกว่าปลูกแตงโม
ปลูกแตงโม
เออโอ้จะไปอยู่
สบายอยู่
ผมก็ไปเช่าที่
อืม
18 ไร่เด้
18 ไร่
เออนั่นแหละ แล้วก็ถามเพิ่นว่า
อันหมู่นกมาแต่ใส่หลาย
มันก็หลายวะพุดพุดพุด
อยู่ในป่าปามนี่มั้ง
<coughs> แม่นอยู่ เนี่ยไปเช่าที่18 ไร่ แล้วก็ถามประกันนั้นเด้อ18 ไร่จะได้เงินเท่าไหร่ก็บอกโอ้ยสมัยนั้นก็ประมาณ150,000เนาะผมก็ดีใจแห้งวะ
เออ
แต่ว่า บ่เคยปลูกอย่างจักแนวในชีวิตเด้อมันกรรมกรก่อสร้างซื่อๆดอก ถามเพิ่นเฮ็ดจังใดก็บอกโอ้จ้างรถไถซะก่อนรถไถใหญ่เด้ไถ2-3รอบก็มา5,000ผมมีเงินเก็บช่วงนั้น30,000ซึ่งมันสมัยนั้นมันหลายอยู่นะ20กว่าปีที่แล้ว จ้างรถไถปุ๊บ จ้างรถ10 ล้อไปเอาขี้อ้อยอยู่โรงงานอ้อยเยอะอยู่น้ำพองเด้
เออ
ซื้อเมล็ดพันธุ์แพงๆแล้วก็จ้างไทยบ้านมา20กว่าคนเนี่ยแม่นบ่ล่ะ
มาเคลียร์บ่
เออมาปลูกบักโม่เด้
ปลูกโม่
ขุดหลุมปุ๊บ หยอดเม็ดหยอดขี้อ้อยหยอดฟูรดาน หยอดปุ๋ยปุ๊บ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 จ้าง20กว่าคนจำได้อยู่2 มื้อก็แล้วแล้วสบายปันมาเลยผมก็โอ้นั่งเฉย <laughs> นี่แหละ150,000 150,000ลงทุนไป30,000ผมบอกโอ้แป๊บเดียวเขาว่า2 เดือนครึ่งจะได้นะ ไปเบิ่งทุกมื้อเด้
เบิ่งทุกมื้อ
วันที่1วันที่2วันที่3บ่มีอย่างจากแนววันที่4เด้
เออ
ปุ๊บขึ้นมาเด้แตงโมเกิดมี2 ใบน้อยๆผมกันนะเว้ย150,000ง่ายสิตายแต่สบายปั้นมาเด้
มีสองใบน้อยๆโอ้
วันที่5ไปลองไปเบิ่ง
เป็นไรบาดเนี่ย
แตงโมเกิดเออ วันที่4ก็มีใบ2 ใบเลย
อืมอืม
กลับลงไปวันที่5หายจ้อยเลยนะ
หายไปใส่
แง่กินหมด
เนี่ย
มันกินยอดบักโมนะมัด18 ไร่ผมถือคอนบักใหญ่ไล่แย่มัดมือมัดเวนเลย
แง่กินแง่กินยอด
เนี่ย
ยอดบักโม่
มันเป็นช่วงหน้าแล้งก็บ่มีแนวอื่นนะมันกินมันก็หากินน้ำแถวนี่แหละมันจะไปแถวนี่ก็
โอ้ แง่หลายบ่
เรือโคตรหลายเลย
โอ้
ผมก็โอ้แต่มันเป็นบทเรียน
เออ
คือ สิเฮ็ดอีหยังในชีวิตอันดับแรกอย่าไปเฮ็ด หลาย
เออจะเฮ็ดหลาย
ขนาดบ่ทันได้เห็นบักโมจักต้นในชีวิตแต่ก็ยังคิดว่าสิเฮ็ด18ไร่อยู่
เออ เออเออ
เห็นบ่
เออ
แล้วก็สองสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่จะเกิดคือมันบ่เท่ากันเสมอเด้บางครั้งก็มันต้องมีอุปสรรคเพราะฉะนั้นมันต้องมีความรู้เนี่ยต้องมีประสบการณ์เนี่ยแล้วก็เริ่มจากน้อยไปหาใหญ่
อืม
บ่มัน
บางครั้งเฮาคิดไว้นี่ มันก็บ่ราบรื่นตลอดไป
โอ้ย
ในชีวิตเฮาต้องคิดเพื่อว่า บ่เป็นว่าเอ้ยกูต้องได้กูต้องได้กูต้องได้เด้ บางครั้งสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันอาจสิบ่สมหวังที่คุณคิด
นั่นแหละผมคิดว่า150,000 150,000ปรากฏว่า ขาดทุน30,000กูบ่ได้กินบักโมจักอันฮดมื้อนี้ก็บ่อยากกินเดี๋ยวเจ็บใจแห้ง
เก็บใจแห้งที
นั่นแหละแต่มันเป็นบทเรียนคือสิเฮ็ดอย่างในชีวิตมันต้องมีประสบการณ์ต้องมีความรู้จักหน่อย
เออ เออ
เลยอย่าไปเฮ็ดที่มันเกิน
เออ
ความรู้ของเจ้าของประสบการณ์ของเจ้าของอย่าเฮ็ดจากน้อยไปหาใหญ่อย่าไปเฮ็ดจากใหญ่ไปยุบลง
นี่ละชีวิตคนเฮาเนี่ยก็คือเจ้าของเป็นคนขี้คร้านนำ เห็นเขารวยก็จะรวยนำเขา แล้วก็ร้อนเฮ็ดขึ้นมามันก็บ่ได้คือจังเจ้าของคิดไว้ พี่น้องจงเข้าใจว่าอาชีพพอเพียงพี่น้องคงสิเข้าใจว่าเฮาค่อยเฮ็ดค่อยทำไป
อืม
เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
อืม
ก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าเซาเฮ็ดดอกแต่ว่าก็
นั่นแหละ
ความจังได๋ล่ะอย่าให้โลภก้าวก็อย่าให้ก้าวกระโดด
อืม
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไป
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่านั่งงอมืองอเท้าคุณจะรวยคุณต้องซื้อเลขเท่านั้นซื้อลอตเตอรี่เท่านี้
อืม
มันบ่แม่นอ่ะบ่แม่นครับบ่แม่น
ยกเว้นแต่75
จะว่าไปหาพระสาธุพระบอกน่ะ ตั้งแต่พระก็ได้บวชขอเขากินเอากลางซั่นต้น ผมบ่ได้ประมาทในสาธุผมก็รับถือพระนั่นล่ะ
เออเพิ่นบ่มีให้มีหน้าเนาะ
คันซั่นพี่น้องเอาก็บอกเองพระบอกเองซื้อเองทีฮะ
อืม
คันรวยผมบ่ได้ประมาทเด้
อืม
อะไรก็บ่ได้ลบหลู่แล้วก็พี่น้องอย่าไปงมงายเกินไปเลี้ยงจังซี่พี่น้องครับ
อืม
บางคนนี่จนเบิดไห้เบิดหน้าเบิดหัวเบิดผมเห็นมาแล้วเด้นี่
อืมโอ้ยผมเห็นคือกันนะ
ตอนนึงพวกขายเลขมื้อนี่ขายเลขละ บัดนี้ก็ขายบ่เบิดเจ้าของก็หักเอาไว้หักไว้หักไว้นะ
อืม
หักไว้บัดนี้เลขออกมามาถือเจ้าของหักไว้มันน่ะ เบิดหน้าเป็นธง อันนี้ผมเห็นมาแล้วเด้ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เฮาก็จะไปหวังในสิ่ง ที่มันสิเป็นไปได้ยาก เพราะว่าเอาเลข100ตัว1,000ตัวเนี่ย มันออกเขา มีประตูกินเขาประตูเดียว
แม่น
แล้วก็พี่น้องก็อันนี้ผมไม่ได้ห้ามดอกพูดถึงเอาเว้าสู่ฟัง
เออ
ผู้มักก็ซื้อไปครับสาธุก็ขอให้ถืกนะ
อืม
ผมก็ซื้ออยู่แต่ว่าหังโดนๆจังซื้อนะเป็นคนมาแง่นะแล้วอันนี้คือความหวังของคนเรา
อืม อืม
ใช่ไหมมาร์ติน คนเราต้องมีความหวังเลย
อืม
แต่อย่าหวังให้ง่ายเกินไป
คือมันเป็นไปบ่ได้ที่ทุกคนจะรวยมันไม่มีประเทศไหนในโลกที่มีแต่คนรวยดอก
อืม
มันต้องมีคนรวยต้องมีคนกระเทินแล้วก็ต้องมีคนที่เป็นไทยบ้านเนี่ยนะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าเราจะได้โดยอัตโนมัติ
อ่าอ่าอ่า
ผมสังเกตเบื้องไทยบ้านที่ได้ดีหรือจะเป็นซุ่มที่หนึ่งมัธยัสถ์
มัธยัสถ์
คือบ่แม่นขี้ถี่เด้
เออใช่
แต่ว่ารู้จักค่าของเงิน
อ่า
เนี่ยรู้จักค่าของเงินและคนที่ขยัน
อืม
และคนที่มีอบายมุขน้อย
อืม
บ่ซื้อเลขบ่กินเหล้าหลาย บ่เล่นการพนันเนี่ยแหละประมาณนี้แหละผมเห็นอยู่บ้านผมเด้อผู้ใด
ครับ แต่เป็นจังซี่เนี่ยมาร์ตินคือคนเฮามันมักแล้วนั่นน่ะ คันเฮาไปห้ามเขาเจ้ามันเครียดเด้
แน่แล้ว
อย่าซื้อเลขเด้อ อย่ากินเหล้าเด้อเนี่ยห้ามกันบ่ได้
อืม
ก็เพียงแต่ว่าเฮาตักเตือนเขา ก็เราอย่ากินหลายเด้ออย่ากินกินมาหลายกินพอดีแต่เขาบ่อยู่เด้
อืม เนี่ย อืม
ซุมเขามักอ่ะมาหามอย่างเงินไผเงินมันตัว
เออ
นี่คือปัญหาเออสิทธิ์ของกูอ่ะกูมีเงินกูก็กินตัว
สิทธิ์ของกู เออมาเสือกอีหยังเนี่ยเจ้าน่ะมันบ่เลย
นั่นล่ะมันเป็นไสจังซั่น เลขก็เงินกูตัวกูซื้อ
เออ เออแต่ว่าปัญหาคือบางครั้งมันบ่แม่นเงินของเขาอีหลีเด้เขายืมมาเด้
เยอะไหม
เขาขายอันนี้มาเด้ คือผม บ่เล่นการพนันจักแนว
ครับ
แต่ว่า ถ้าสิเล่นก็บ่มีใครห้ามดอกแต่ว่าให้มันเป็นเงินที่มันเหลือ
อืมอืมอืม
คือเงินมันมีแค่นี้นะแม่นบ่เรามีแนวจำเป็นที่ต้องจ่ายซะก่อน
ถูกต้อง
แม่นบ่ลูกก็ต้องไปโรงเรียนเด้ค่าเทอมเนี่ยค่าหยังเนี่ยเราก็ต้องมีแนวกินเด้เราก็ต้องบางคนก็ผ่อนรถไถรถอีแต๊กเด้
อืม
ก็ต้องผ่อนไปถ้ามันเหลืออีหลีก็เล่นโลดนั่นน่ะไม่เหลือ50ก็เล่น50 นั่นน่ะ
ก็เงินเล็กๆน้อยๆไปก็บ่เป็นหยังดอก
เนี่ยนั่นน่ะ
บางคนหวังรวยอีหลีเด้บ่แม่นว่าเล่นเบิดเป็นหมื่นเป็นแสนบ่เด้
แม่นี่เดินทางไป
ตัวละแสนยังมีนะมาร์ตินเขาซื้อผมเห็นมาแล้วเด้
แม่นบ่
เออตัวละแสนนี่
แสนหนึ่งปึ้ง
โอ้โห
แม่น
คือผมนี่ ผมก็ว่าเป็นคนดีคนอันนั้นหรอกครับแต่ว่าการพนันนี่ผมสิบ่เอา
ผมเห็นทีนึงคือปกติ คนไทยถ้าบ่จำเป็นสิบ่ตากแดดแม่นบ่
อ่า
ผมไปเป็นวิทยากรอยู่คำชะโนด
อ่า
ช่วงที่มันดังๆอีหลีเลย
อ่าอ่า
แล้วพอดีมันเป็นวันก่อนเลขมันสิออกเด้
อ่าอ่า
ผมเห็นเนี่ย แถวบักยาวเลยแดดฮ้อนสิตายเด้
ต่อคิวกัน
ต่อคิวกัน2 กิโลกว่าๆเด้
2 กิโลกว่า
ผมเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่เห็นคนไทยยืนตากแดดแล้วก็บ่จม
ๆยืนนี่ยืนเพื่อหยัง
ทั้งแต่เขาสิเข้าไปไว้ไปขอเลขนั่นน่ะอยู่นำคำชะโนดนั่นน่ะมันเข้าบ่ได้เด้
อ๋อไปรูปต้นไม้บอกเขาหยัง
มันจะมีมองอยู่ในคำชะโนดนะมองมันมีศาลาใหญ่ผมเข้าบ่ถึงดอกเพราะว่าคิวมันยาวผมบ่ออนซ่อนดอก
อ๋อ
แต่ว่าเห็น มาแต่ทุกจังหวัดแต่เบิ่งมันรถทัวร์เรียงกันเด้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชมาแต่ทางเหนือมาแต่
อ่า
ยืนตากแดดเหี่ยแตกเหี่ยแทนเฉย ถือยังไว้เด้ถือดอกไม้ด้วยถือ
ถือขันถืออะไรมันว่าอ๋อ
มีแนวใบกล้วยเนี่ยเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ผมเห็นคนไทยยืนตากแดดแล้วก็บ่จม
อื
ผมก็เงินอยู่ผมก็หัวอยู่หัน
อันนั้นความหวังของคนเนาะ
แม่นคือเข้าใจแล้วเราต้องมีความหวังในชีวิตแต่ว่า บางครั้งมันต้องอยู่ในขอบเขตของความเป็นไปได้นะ แม่นบ่จะให้ชีวิตเปลี่ยนรูปแบบนั้นเด้มันบ่ค่อยได้นะ
จังไปรูปต้นไม้เนี่ยต้นไม้รูปจัง
<laughs> ต้องเคย
คือการตีเลขเนี่ยเห็นบ่มาตีน ผู้หนึงก็ตีไปแบบนึง
ผมเห็นมาทุกตัว
ผู้หนึงก็ตีไปแบบนึงตัวเดียวแต่มันต้องมีสักคนละถืออ่ะ
นั่น
มันบ่ถือนำกันเบิดเด้
นั่นแหละ
นี่พี่น้องจงวิจารณญาณในการฟังเลยคือมองรูปมองเขากันเนี่ยเอาเจ้าตีว่าเลขหยัง เนี่ย เจ้าตีว่าเลขหยังคันสองคนเนี่ยตีคือกันคันมันออกก็ถือว่าโชคแต่บางคนมันสิตีบ่คือกันผู้ถือผู้บ่ถือ อันนี้มันเป็นการแบบขากมองกลางมุม เจ้าว่าตัวนั้นแต่ว่าข่อยว่าตัวนี้จังซี่นะ มันนี่นะอันนี้ก็คือคนร้อยคนพันคนมันต้องถึกละ
มันมีอยู่แล้วโดย หลักการง่ายๆเนี่ยมันก็ต้องมีคนถึกอยู่แต่มัน มันถึกมาทุกคน
บ่แม่นอันนี้กับพี่น้องกะแล้วแต่ผู้มักหรอกผมบ่ได้ห้ามหรอก
เว้ยเนี่ยผู้ใด
อันนี้บอกสู่ฟังซื้อครับพี่น้องครับ กะสิ่งที่พี่น้อง บ่มีหยังดอกกะสิ่งที่พี่น้องไปก็ค่อยได้ <coughs> ค่อยถือซื้อมากก็ได้
สาธุ
อย่าเสียเงินเสียคำซื่อๆนะสิ่งที่พี่น้องมีความหวังก็ให้สมหวัง
กับเจ็ดหานี่ละ
เจ็ดหา นี่แหละมันก็เป็นนอนเสียเงินจังซี่แล้วคันบ่ถือคนปล่อยเจ้าเด่น
เดี๋ยวมันก็มาซื้อไว้เรื่อยๆมันก็มาดอก บ่เกิน15 ปีก็มาดอก
บ่เกิน15 ปี
บ่เกินรับรองได้เลยฟันทองเลยปุ๊บ เอามาแต่คำชะโนดนี่แหละ ตั้งแต่ปีนั้น
ครับพี่น้องครับชีวิตของคนเฮาก็อยู่ แบบพอเพียงคือเขาบอกว่าคุยไปแล้วแล้วหันเนาะ ก็พี่น้องก็พิจารณาเอาเฮ็ดเอาสอนลูกสอนหลานให้เป็น ประโยชน์ให้เป็นคนดีกับสังคมภายในอนาคต
ก็ดีป่ะ
นะครับบ่ว่าลูกเพิ่นลูกโตละบางครั้งลูกโตก็ได้ให้คือกัน ก็คือจัง งัวควายไปไถนาเนี่ยมาตีนคันเฮามาหัดเขาบ่เป็นเด้
ดังแข็ง
ดังแข็งอ่ะ จังมามื้อนี่มามื้อนี่เฮาบ่ไปหัดเคียนหยังเขาก็บ่เป็นนี่มา เนี่ยมันต้องฝึกหัดไว้ก่อน คนก็เปรียบมันงัวมันควายนั่นล่ะหมายความว่า เจ้าเคยได้ยินคำว่าควายน้อยยามเป็นควายน้อยกินกาบ่ ยามเป็นควายน้อยกินกา
อ๋อแปลว่าหยัง กินกา
คือเด็กน้อยเนี่ยคันดื้อเฮาก็ต้องบอก คันบอกว่าฟังเฮาก็ต้องตีแต่ว่าตีให้หลาบจื้อบ่มันตีให้ตาย ควายคือกันคันไปกินกาปุ๊บเนี่ยคันบ่ไล่มันก็กินอยู่หั่นล่ะ
มันละ
แต่เฮาต้องไล่ไหม คันถ้า
ไอ้นะมึง
คันบ่ไปเฮาก็ต้องตีเด้ คนคือกันเอาอย่าเฮ็ดเด้ออันนั้นมันบ่ดีตัวจะกินเด้อมันบ่ดีอย่าไปเฮ็ดเด้อมันบ่ดี คันบ่ฟังเฮาก็ต้องตีเปรียบเสมือนงัวมันควายคือกัน ไม่ใช่ตีเพื่อรังเกียจไม่ใช่ตีเพื่อความโกรธไม่ใช่ตีให้ตายตีให้หลาบจื้อให้ข้างหน้า เวลาขั้วหน่อยเป็นขันยางสิไปกินก้า มึงไปได้มันต้องงับกลับขึ้นทันทีเลย
เบื่อ มันยากอยู่นะ
เพราะว่าเขาตีมันแล้วเด้ นั่น มันต้องเป็นลักษณะนี้ พี่น้องก็จง พิจารณา ในคนลูกๆหลานๆเจ้าของเอาเด้อ
อืม
ก็บ่หวังว่าสิให้ แล้วมันได้ 100% ดอกแต่อย่างน้อยๆ เขาก็ต้องมี ส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้เขา
เออนั่นแหละบ่ดีบันไดแล้วก็ได้แต่ว่าอย่าให้ซัว
เป็นคนดีได้ อ้าวบ่ซัวมันก็เป็นคนดีซั่นล่ะ
แค่นั้นแหละ ก็สิประมาณนั้นแหละแต่อาจจะอยู่กลางๆก็ได้ดอกบ่ดีบันไดแต่ว่าอย่าให้ซัวนั่นแหละ
สวัสดี
เห็นไหม
ครับผู้ชมครับเอ้ยหมาก็มานอนฟังเนาะหมาก็ได้
เออมากันนั่งคือกันนี่ละ
หมาบางนี้ นะครับแต่ว่าผมคิดอย่างหนึ่งผมว่าสิคิดแบบนี้เดี๋ยวบัดเนี่ยอันนี้เว้าดีๆมีเด้อ ผมว่าสิซื้อรถ6 ล้อ
เห็นบ่
มาเฮ็ดรถสายเหย้า
รถไฟยาวคือหยัง
เจ้าต้อง คือ
อ๋อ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  เออ
ยังมาเศร้า ซุมื้อคนมันใส่สวมหลายหมดล่ะ
เออเออแม่น
เอาไปหาสูบสวมรับจ้างสูบสวมได้ดี
แล้วก็ใส่ปาล์มนี่แหละเนาะ
สูบสวมปุ๊บ ฮอดประมาณเที่ยง เฮามาล้างรถดีๆไปแก้น้ำขายมัน
บัวไอ้
บ่อยจังไหนข่อยล้างเลยแม่ห้วยฮะ
เว้ยล้างดีๆบ่
ล้างดีๆเนี่ย
บ่เอาเดี๋ยวเจ้า
เจ้าต้องการจะโทรหาข่อยเลย
เออเดี๋ยวสิเมมเบอร์ไว้อยู่
นั่นนะ
ชาติหน้านี่แหละสิเมมไว้อยู่ ชาตินี้ก็บ่เมมไว้ดอกโอ้ย
เจ้าสิขี้เดียดเฮ็ดหยังข่อยล้างแล้ว
มัน
เจ้าบ่มักสะอาดหรือสิเอาเปรียบบ่ล้างบ่
เดี๋ยวเลย เดี๋ยว
ข่อยล้างให้เรียบร้อยเลยถังนั่นน่ะ
เออก็เอาคือเอานี่แหละ
เจ้าสิแก้น้ำกินข่อยสิแก้น้ำหน้าแรงเนี่ยข่อยสิแก้น้ำสร้างหยังดีๆเพิ่นไปใส่โอ่งให้เจ้าเด้อ
ผมมาเจ้าเฮ็ดแบบนั้นเดี๋ยวบ่มีลูกค้าจักคนดอก อย่าให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศอย่าไปเอาเงินเอาน้ำนำประกันนั้นเดี๋ยวเว้ย รถดูดซ่วมแท้ๆรถสายยาวที่แรกก็คิดบ่ออกกับรถสายยาวคืออย่าง
รถสายยาวที่
พุ่นน่ะรถดูดซ่วมเสียอยู่ฮะ เออเฮ็ดก็เฮ็ดโลด
เอาก็เฮ็ดไว้สลาเอาอันนี้เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อเว้าเล่นเด้อครับ บอกกันมาพากันไปซื่อๆเนี่ย จักน้อยยัง สิออกไปดำหน้าเด้อมื้อนี้
นั่นบ่โอ้
ไปดำหน้าหน่อยหน้าเข่งเด้
โอ้ก็ได้
เสียปลาดุกไงไปสู้ลาบสู้กิน
โอ้ดีเลยลาบ
เพราะว่า
มักอยู่
เขาจะลงแขก ดำหน้า
อ๋อ
ลงแขกดำหน้าเป็นไงพี่น้องคือสิเข้าใจบ่
เข้าใจอยู่
คือสมัยก่อนนี่ลงแขกนี่เขาจะสิบ่จ้างกันน่ะนะ
อืม
เจ้าซอยข่อยข่อยซอยเจ้า
เออนั่นแหละ
มื้อนี้ไปบ่เป็นเปียเศร้าคนพุ่นเหร
เออ
อไปดำฟรีเด้
โอ้
ดำฟรีบ่ได้จ้างหยังบาดนี้เวลาซุ่มนั่นน่ะมีกิจการหยังข่อยอาจสิ ขุดมันบ่
อ๋อก็สิเออ
เมียน้อยน่ะเคียงนั่นหรือเจ้าน้อยเคียงต้องไปซอยเขาเด้
อ๋อ
ไปซอยเขาไปซอยผู้นั้นไปซอยผู้นี้เขาเอื้นสิเอื้นหากันนี่ดอก
อันนั้นก็เอิ้นว่าแลกแห้งเด้อ
ฮะ
แลกแห้งเด้อ เล็ก แลกแรงเออนั่นแหละ
แลกแห้ง แลกแห้งแหละแต่ว่าเขาว่าลงแขก
อืม
ภาษาอีสานบ้านเขาลงแขกแต่ว่า
แม่นแต่ว่ามันบ่คือพระปณีตะกอนอีหลีเด้มันมาแตะกอน
อืม
ลงแขกสมัยพุ่นน่ะคือคนที่มาก็จะเอาแนวกินมานำเด้
อืมอืม
แม่นบ่
อืมอืม
แต่ว่าสมัยนี้มันจะออกลักษณะแหลกแรงจักหน้อยนะคือ
แม่นแม่นแม่น
ผมจะเฮ็ดให้เจ้ามือนึงเจ้าก็มาเฮ็ดให้ผมมือนึงสิเป็นดำนาก็ได้สิเป็นเสียหญ้าอ้อยปลูกอ้อยก็แล้วแต่ นะแต่ว่าแลกเป็นมือเป็นมือก็ได้นะสมัยนี้มันจะเหลือแค่นั้นเลย ผมบ่เคยเห็นลงแขกแบบพระปณีโบราณเท่าที่ผมเข้าใจเด้เพราะว่าพระปณีโบราณคือคนที่มาหมด แล้วก็เอาแนวกินแนวตอนมาเอามานำกันเด้คนเด้
อืมอืมแม่น
เด้
ลงแขกลงแขกเนี่ยมันหลายลงแขกเด้
อืม
ลงแขกเนี่ยคือว่า เกี่ยวเข่าหนึ่ง ดำหน้าหนึ่ง อิหยังก็แล้วแต่มีกิจกรรมคือ
อืม
คนมันสิ ได้ความหักกันแพงกันเห็นใจกันเข้าใจกันแล้วก็ม่วน
ม่วน แม่นเฮ็ดหลายคนมันก็ม่วนอยู่
คือว่า เอออันนั้นคือลงแขกมานี่ สู้มือกับแต่กี้การเงินมันสิต่างกันแฮงจะได้มาตินเพราะว่าหนึ่งแต่ก่อนมีเงิน5
อืม
บาท 3 บาทเงินบาทคุณค่าราคาหลายเด้
รู้แม่นน่ะสมัยก่อนเด้
บาทนี้เอาเจ้าเปรียบเทียบว่าสมัยสมมุติเนี่ยค่าแรงเนี่ยเงิน วันละ350หรือ300เนี่ย
อืม
แพงเลย
เนี่ย
บาทนี้ผลผลิต ที่เจ้าไปรับจ้างมาเนี่ย เจ้าโซ่ไปดำหน้าเนี่ยเอาไปเกี่ยวเขาเนี่ย คนละ300เนี่ยมือหนึ่ง คุณเกี่ยวเขาได้จักฟอน
อืม
เนี่ยมันบ่คุ้มกันเด้
มันบ่แม่นแต่300เด้เพราะว่า ตอนเช้าก็สิมีกาแฟนะ
กาแฟ
กลางเว้นก็แนวกินก็แซ่บๆเด้แล้วก็ตอนเย็นเด้เสร็จเวียกแล้วก็สิมีแนว
เออ
กินข้าวแซ่บเด้
มีเหล้ามีเบียร์
แม่นผู้ใดบ่กินเหล้ากินเบียร์ก็กินแนวอื่นเด้
น้ำส้มน้ำเป๊ปซี่ก็ว่า
กลางก็เว้นช่วงบ่ายเด้แดดฮ้อนเด้คนก็เบาหวานขึ้นหมดเด้ก็สิมี Hell's Blue Boy เนาะ
เฮลซ์บลูบอย
มันก็จะนั่นแหละมันก็สิไปหมดนั่นแหละน้ำแข็งน้ำของเด้ก็บ่ได้ว่าเด้
บ่ได้ว่า
มันเป็นมันคนมาช่วยเราก็ต้องดูแลเขาแต่ว่า ผมผลิตออกมามันก็บ่แพงดอก แต่ก่อนผมก็เฮ็ดแบบนั้นเด้ผมเฮ็ดนาหลายๆเด้10กว่าไร่เด้แค่20ไร่เด้
บัด
แต่ว่าถ้าเราจ้างคนมาเฮ็ดหมดแต่มันบ่คุ้มเด้
ผมเฮ็ดหน้าปีหนึ่งเนาะเฮ็ดหน้าเองเนี่ย ปีลงทุนไป48,000 48,000ผมไปขายเขาได้เท่าไหร่กันฮะ
12,000
ได้12,000บ่
12,000 13,000
ได้12,000 13,000
เซ็ตแมว
นี่
ซ้ำซื้อเขากินเนี่ย
จะอันฮะ
ซ้ำซื้อเขากินเนี่ย
คือกับกำไรมันก็ได้กินนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าสิ่ง มาในผมมาคิดได้คิดอีกเป็นหนึ่งว่า
เซาเฮ็ดแต่มื้อนั้น
หยุดเลย
เนี่ย
เพราะว่าการเฮ็ดไปก็ กิโลหนึ่งก็เอากี่บาทจะว่าสมมือนี่บาทนี่เขาไปขายมันบ่ได้ราคาบัดปุ๋ย ถุง 1,000 กว่าบาทสมัยสมัยนี่
นั่นแหละมันก็แพงโพ
ข่อยใส่หน้าข่อยเนี่ยหน้า10 กว่าถุง มันใส่ปุ๋ยเกือบ20 ถุง
นั่นแหละก็แพ้
มานี่เอาถุงละพันกว่าเป็นเงินเท่าไหร่
โอ้นี่แหละก็20,000 กว่าแล้ว
มานี่เฮาขายเขาได้เท่าไหร่มันหมื่นกว่าบาท
บ่เท่าใด
หมื่นกว่าบาทอย่างเก่งเลยนี่
แม่น
มานี่คันแรงอะไรนี่แฮงบ่ได้ซะเลย
แม่น คือมันยากอยู่เพราะว่ามันดีที่เรามีข้าวไว้กินเนี่ยแต่ผมคิด ถ้าเราสิเฮ็ดแนวขายเด้มันบ่เป็นแต่เฮ็ดนาเด้ยิ่งบ้านผมมันแล้งอยู่มันบ่แน่นอนดอก ผมจึงเปลี่ยนนาก็เป็นอ้อยเด้
ผมได้ยินเขาว่าเนาะเขาว่าน้ำมันบ้านเฮานี่มันแพง แพงอยู่ แต่ว่าค่าแรงมันถูก บาทนี่ ทั้งประเทศอื่นเนี่ยเขาเจ้าเปรียบเทียบกันมา กิโลอลิตรหนึ่งอะประมาณ50ลิตร50 บาท ทั้งหมดแพงกว่า แพงกว่าก็จริงแต่ว่าค่าแรงเขามื้อละ3,000กว่า
สูงกว่ากันแน่แม่นบ่
ค่าแรงวันละ3,000 กว่าบาท
แม่น
เปรียบถึงเงินไทยเอา มันก็สมดุลกันตัว อันนี้บ้านเฮาเอาลิตรละ30 กว่าบาท ค่าแรง300มื้อนึงได้น้ำมันจักลิตร
นั่นแหละ
สิกินหยังล่ะบัดนี้
นั่นแหละ
นี่มันแตกต่างคือมันบีบคือให้ประชากรประชาชนเฮาไปบ่ได้มึนหูมึนตาบ่ได้ แล้วก็อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันมันเป็นกลไกของการตลาดเพิ่นเนาะ
เออนี่คือปัญหามันตลาดโลกมันเชื่อมกันมาทุกแนวทุกหม่องเด้
แต่ว่าเฮาว่ามันคมความนั้นมันบ่สมดุลกันซื่อๆครับพี่น้องครับก็เว้ากันมาพากันไป
แม่นอยู่นะ
ผมก็คุยกันกับแบบมาตีนแบบสว่านสบานเฮา ให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็น นะครับก็ฝากไว้สำหรับสิ่งที่ผิดพลาด ขอโทษ สำหรับคันเว้าบ่ถูก คันมันว่าผมเว้าไปคัน ถูกกะขอบคุณหลายๆแล้วก็ถือว่าพี่น้องก็ให้การติดตามของใหญ่หนายันกับมาตีนอยู่ เดี๋ยวจังน้อยสิพาพี่น้องไปดำหน้าลงแขกทั้งพุ่นครับพี่น้องครับ พอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับใหญ่หน้ายาน Channel ครับ